สวัสดีครับ ตอนนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้อยู่กับชุดแท้งน้ำหอสูงนะครับชุดนี้ความสูงที่ สี่ เมตรนะครับผม รับถัง สามพัน ลิตร 2 ใบนะครับชุดนี้ ตอนนี้ทีมงานกำลังขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับด้านบนก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เซตนี้ทั้งหมด สี่ แผงนะครับ งานติดตั้งชุด สี่ แผง ของเรามีเครนยกนะครับผมงาน งานหนักงานสูงนะครับผมค่อนข้าง มั่นใจปลอดภัยนะครับ ถังน้ำโซลาร์เซลล์ สวยๆเลยนะครับ โครงสร้างแข็งแรงแน่นอนครับ ท่านใดสนใจนะครับผมงาน หอถังงานแท้งน้ำนะครับผมงานโซลาร์เซลล์นะครับผม ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ เบอร์ศูนย์เก้าสองสองหกสี่แปดแปดหกสองนะครับผม